ก่อนที่เราจะเข้าใจกลไกการได้ยินของมนุษย์นะครับว่าเรามีการได้ยินได้อย่างไรตรงนี้เนี่ยก็อยากจะพูดถึงหูซึ่งเป็นอวัยวะรับเสียงที่สำคัญของเรานะครับ หูเนี่ยจะแบ่งออกมาเป็น3ส่วนนะครับส่วนแรกเราเรียกว่าหู ส่วนแรก ซึ่งจะประกอบด้วยใบหู รูหูแล้วก็เยื่อแก้วหูนะครับส่วนที่2เราเรียกว่าหูชั้นกลางนะครับหูชั้นกลางนี้ก็จะประกอบด้วยกระดูก ค้อนกระดูกทั่งแล้วก็กระดูกโกลนจากนั้นก็ไปสู่หูชั้นในนะครับซึ่งก็จะมีอวัยวะรูปหอยโข่งซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญเกี่ยวกับการได้ยินเสียงของคนเรานะครับ กลไกการได้ยินมันเริ่มอย่างนี้ครับว่าจะเป็นเสียงพูดก็ดีหรือว่าเป็นเสียงจาก เครื่องจักรก็ดีนะครับเมื่อคลื่นเสียงมาถึงใบหูนะครับใบหูก็จะทำหน้าที่เหมือนกับเป็นตัวที่จะป้อนเสียงเข้าสู่รูหูแล้วก็ไปกระทบเยื่อแก้วหูนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนของหูชั้นนอก จากนั้นกระดูกค้อนทั่งโกลนเนี่ยนะครับก็จะรับลูกนะครับในการปรับเปลี่ยน ความดันของเสียงให้มันเหมาะสมแล้วก็ เสียงก็เคลื่อนเข้าไปสู่ใน ส่วนที่เป็นหูชั้นใน ตรงนี้แหละครับ เสียงก็จะเคลื่อนที่ไปจนถึงกระดูกรูปหอยโข่งนะฮะว่าเราคงนึกภาพของรูปหอยโข่งได้ออกนะครับในกระดูกรูปหอยโข่งตรงนี้เนี่ยแหละครับมันจะมีเขาเรียกว่าเซลล์ขนนะครับเซลล์ขนเนี่ยมันก็จะอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้น ไอ้ตัวเซลล์ขนนี่แหละครับมันก็จะรับพลังงานคลื่นเสียงที่ เราได้ยินเนี่ยนะครับแล้วก็ส่งต่อไปที่เซลล์ประสาทเซลล์ประสาทก็รับรู้ว่าตอนนี้อาจารย์สรวุฒิกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่ตอนนี้เสียงเครื่องจักรอะไรกำลังทำงานอยู่นะครับตอนนี้เสียง รถโฟล์คลิฟต์กำลังวิ่งมาทางซ้ายนะมนุษย์เราหรือพวกเราก็รับรู้ได้แล้วก็ได้ยินนะครับนี่ก็เป็นกลไกการได้ยินของมนุษย์เราแบบง่ายๆนะครับ